สวัสดีค่ะ ตำรับตำราเก่าเขาว่าเอาไว้หัวร้านใจน้อย ดิฉันเพิ่งทราบว่าไม่ใช่แค่หัวร้านที่ใจน้อย แต่ขาลีบก็ใจน้อยด้วย ไปฟังกันค่ะ
มีคน เคลือบแคลงสงสัยในวันที่ ยี่สิบธันวาเนี่ย ศาลจะลงหรือศาลจะยกเนี่ย ก็ เอาตรงๆนะ ผมเชื่อว่าฝ่ายโจทก์เขามี เขามี อะไรเยอะมากกว่าฝ่ายจำเลย เขามีเนื้อเยอะมากกว่าฝ่ายจำเลย ต้องยอมรับนะ นะครับ ต้องยอมรับว่า ในหลักฐานข้อมูลเนี่ยฝ่ายโจทก์เขามีเยอะ เขาเขาเขามีเยอะ คือคืออันเนี้ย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  ไม่ปฏิเสธนะ เขามีเยอะ พยานในเรื่องไทม์ไลน์เขาก็มี และเขาก็แน่นด้วย ในในในเรื่องนี้นะ แล้วก็ พยานเรื่องเห็นว่าพ่อพระเอกกกอกเดินลงมาจากภูเหล็กไฟอีบุญไม่มีก็เห็น เนี่ยสำคัญ ยายเก็บฟืนจะพลิกลิ้นยังไงก็ต้องรับผิดชอบของยายเก็บฟืนนะ ส่วน พ่อบอก็ว่าไปตามนั้นพ่อบอนี่นี่เห็นเห็นอย่างไรเคยให้สัมภาษณ์สื่ออย่างไร ขึ้นไปบนศาลเขาก็ให้ ให้คำพูดเหมือนเดิมอืมให้คำตอบเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิม ไม่พลิกลิ้นนะ พ่อบอนี่ไม่พลิกลิ้น ใครที่ดูในข่าว ใครที่ดูในข่าวว่าพ่อบอพูดอย่างไรอยู่บนศาลพ่อบอพูดอย่างนั้นไม่มีพลิกลิ้น สวัสดีโรตัสครับผม แม้แต่ถ้าถ้าใหม่ชลวันเอามาเอามาโพสนะ ใหม่ชลวันเอามาโพสเนี่ย เอามาโพสเลยของพ่อบอนะ อืมพ่อบอหรือพ่อแบมนี่แหละเอามาโพสเลย ไม่มีพลิกลิ้น ของพ่อพ่อแบมไม่มีพลิกลิ้น น้าแต่บอกเลยไม่มี ยังไงอย่างนั้น คือเรื่องพวกนี้เนี่ย เรื่องพวกนี้แต่รู้หมดแหละเออ แต่ก่อนพอพูดเรื่องแบบนี้ แต่ก่อนพอน้าแต่พูดเรื่องแบบนี้ จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาแล้ว ไม่โทรมาหาน้าแต่โดยตรงก็โทรมาหายายแล้วว่าอย่าพูดเรื่องนี้ แต่ทำไมน้าแต่มาพูดล่ะอ๋อ ก็พูดสูญเสียมันก็พูดได้กูก็พูดได้ดิเออ <laughs> มึงพูดได้กูก็พูดได้ดิ เอ๊ะแต่ก่อนกูพูดไม่ได้เอ้าวันดีคืนดีมึงมาพูดมาพูดกูก็พูดบ้างดิ เออ ถ้าถ้ามีตำรวจโทรว่าทำไมพูดถึงเรื่องคดีเอ้าผู้สูญเสียก็พูดดิ โทรไปด่านู่นผู้สูญเสียนู่น
ค่ะ คลิปนี้เนี่ย เออ ตะกี้เราไป สิบสี่ อันนี้เป็น สิบเอ็ด ธันวานะคะ ก่อนวันอ่านคำพิพากษา ถ้าเราจำกันได้เมื่อไม่นานมาเนี้ย มีคลิปหรือมีไลฟ์ที่พูดถึงพยานปากเอก พูดเหมือนทำนองว่า พ่อแบม ไม่ได้ขึ้นศาลจริง ดิฉันจำไม่ผิดนะ คิดว่าจำไม่ผิด ไอ้ไหลนี่แหละเป็นคนพูด ทำนองว่าทำไมไม่ยอมรับออกมาว่าไม่ได้ขึ้นศาล แต่ ปีกว่า หนึ่งปีที่แล้วเนี่ย พูดชมเห็นไหมคะ ว่ามีประจักษ์พยานเห็นพ่อแบมเนี่ยไม่เคยพลิกลิ้นเลย เห็นยังไงพูดโชะช้าพูดมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน ให้เรื่องให้ราวอะไรกับสื่อพูดกับตำรวจขึ้นศาล พูดเหมือนเดิมหมด ไม่ได้พลิกลิ้นอะไรเลย เอ่อ ส้มโอก็เห็นจริงเห็นจังนะคะ ยายเก็บฟืนแม้จะมีการพลิกอะไรยังไงก็เคยไปยืนยันแล้วศาลก็รับฟังคำให้การกับตำรวจใน ชั้นแรกๆมากกว่า ที่มาเบิกความว่า เอ่อ จือบ่ได้อะไรทั้งหลาย เป็นการพูดชื่นชม พยานบุคคลทั้งสาม แต่พอมาอยู่ฝั่งไอ้พวยกับดิสเครดิต พยานบุคคลทั้งสามโดยเฉพาะดิสเครดิตพ่อแบม ดิสเครดิตถึงขนาดที่ว่าพ่อแบมไม่ได้ขึ้นศาล อันนี้เป็นอะไรที่เราจะเห็น นิสัยสันดานของผู้ชายคนนี้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในวรรคท้ายที่ พูดให้เห็นชัดว่าทำไมถึงโกรธเกลียดสาวิตรี ดิฉันเคยเล่าว่าเขาเคยคาดหวังว่าจะได้เข้าไปนั่งฟังในศาล จะได้มีเรื่องมาพูดจะได้มีข้อมูล อีก้อยมาบอกดิฉันว่าณแต่พยายามตีสนิทเพื่อที่จะได้เข้าไปนั่งฟังในศาลด้วย เดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรมา คือยอมพร้อมพลีทุกอย่าง หลอกให้พี่ตัวเองเชื่อใจเพื่อที่จะเข้าไปฟังในศาล เพื่อที่จะเอาข้อมูลมาให้ดิฉัน ได้ดิสคัส แต่ปรากฏว่าเขาไปเฝ้าที่ศาลทุกครั้งเนี่ย พอได้ข้อมูลอะไรมาเล็กๆน้อยๆ เขาไม่เคยให้อีก้อยส่งให้นะคะ ดิฉันแค่ถามแค่ว่าอยากรู้แค่ว่าวันนี้ใครขึ้น ถ้ารู้ว่าวันนี้ใครขึ้นดิฉันจะเดาทางได้ว่าเขาจะถูกถามเรื่องอะไร เขาจะควรจะตอบอะไรยังไง แต่ไม่เคยเลยค่ะ เขาได้ข้อมูลมาปุ๊บเขาจะขึ้นไลฟ์ก่อน แล้วก็โอ้โหเต็มหน้าตัก เต็มคาราบงคาราเบล ไม่เคยเลย ดิฉันได้รู้ว่าวันนี้ใครขึ้น ก็เพราะว่าเข้าไปดูไลฟ์ของเขา ไม่งั้นจะไม่รู้เลย เขาไม่เคยบอกอะไร ยกเว้นอะไรที่ต้องการความน่าเชื่อถือจากเราให้เราไปเปิดขีดเส้นใต้ให้ เขาเคยบ่นน้อยใจว่าดิฉันไม่ไปเม้นไม่ไปขีดเส้นใต้ให้เขาเขาเคยบ่นน้อยใจว่าพี่สาวเขาไม่มาเม้นขีดเส้นใต้ให้ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมคะตอนท้ายเขาบอกว่าทำไมกูจะพูดไม่ได้ก็ในเมื่อมึงก็เอามาพูด เขาบอกว่าตำรวจ คอยโทรมาดักเขา ที่ตำรวจโทรมาเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งสิ่งที่เขาพูด เขาพูด เรื่องเกี่ยวกับซองขาวเพื่อที่ จะบังคับก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าถ้าดิฉันไม่หยุดขุดคุยเขาเขาจะแฉพี่สาวเขา แล้วเขาก็โทษว่าเรื่องซองขาวเนี่ยที่พี่สาวก็ต้องถูกดิสเครดิตเนี่ยเป็นเพราะดิฉันไม่ยอมหยุดพูด จำได้กันไหมคะจำกันได้ดีนะ ด่าดิฉันแล้วพอดิฉันโต้ตอบเอาความจริงออกมาโต้ตอบก็ออกมาขู่ว่าไม่งั้นกูจะแฉ พี่สาวกูนะถ้ามึงไม่หยุดเอาสิแล้วก็มีเรื่องข้าวมีเรื่องซองขาวเรื่องอะไรอย่างนี้มา แล้วมันไป เขาพยายามชี้ว่าตำรวจทำคดีนี้ แบบมีนอกมีใน ที่เขาโดนตำรวจขู่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาพูดเรื่องคดีนี้ตำรวจมาขู่เขาคนเดียว แต่เป็นเพราะว่าเขาพูดแล้วทำให้ตำรวจเสียหายพยายามจะชี้ว่าที่เขาไปด่าไอ้พวยเพราะตำรวจสั่งการมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาตบบ่าเขาว่าต้องทำได้ เรื่องข้าวเรื่องอะไรเหมือนกันเขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่ามีนอกมีในมีสินบนมีการอัดฉีดสาวิตรี คนที่ไปเป็นพยานถูกตำรวจจ้าง ซองห้าพันแจกกันไป ให้ไปด่าไอ้พวยให้ไปใส่ร้ายใส่ความไอ้พวย จุดนี้ต่างหากที่ตำรวจเขา โทรมาติงโทรมาเตือนกับจุดที่พยายามพูดถึงเรื่องศพแบบผิดๆถูกๆเด็กตายในรถเอาไปแช่ถังน้ำแข็งที่สาวิตรีตำหนิก็คือเรื่องนี้เขาทำให้ คำพิพากษามันยังไม่ออกมา ตัวเขามาพูดอะไรที่อันนี้เป็นความเห็นของณแตแล้วยืนยันว่าณแตรู้เต็มคาราเบลหลายอย่างที่สาวิตรีติก็คืออย่างเช่น หลานบอกยายว่าพ่อทำน้องยายไปบอกตำรวจว่าลูกเขยเป็นฆาตกร มันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลยสาวิตรีเลยตำหนิ และเขาก็เลยรับไม่ได้ที่เขามาพูด หาความดีเข้าตัวเองว่าเขารู้เต็มคาราเบลเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาโกรธที่สาวิตรีไม่ยอมให้ข้อมูลเขาเพราะสาวิตรีรู้ตัวเขาเองเคยพูดกับสาวิตรีมึงรู้อะไรสำคัญมึงอย่ามาบอกกูนะกูปากหมากูปากพล่อย กูต้องรีบเล่า กูต้องทำคอนเทนต์ กูต้องหาแดก สาวิตรีถึงไม่ให้เข้าไปในศาลด้วย สาวิตรีถึงไม่เล่าอะไรสำคัญให้ฟัง เขาก็เลยโกรธ แล้วก็คิดว่าสาวิตรีมาเล่าให้ดิฉันฟัง อย่างที่ดิฉันบอกดิฉันแค่อยากรู้ว่าใครขึ้นวันไหน แล้วดิฉันจะกะได้ว่า คำถามกับการซักค้านมันน่าจะเป็นแนวไหน ดิฉันจะคาดเดาแล้วก็จะสามารถอธิบายให้ทุกคน imagine ได้สนุกสนุก ว่าเออในศาลมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นน่าจะถามกันอย่างไร พยานปากนี้ ถูกนำขึ้นมา การซักเขาอยากจะซักให้ได้อะไร การค้านเขาอยากจะค้าน เพื่อที่จะบี้เรื่องอะไร อย่างเนี้ย อย่างถ้าบอกว่าวันเนี้ย ยายเก็บฟืนจะต้องขึ้น ดิฉันรู้เลยว่ายายเก็บฟืนเนี่ยกลับคำแน่นอน เพราะฉะนั้นดิฉันก็สามารถจะบอกได้ว่าทางฝั่งโจทก์ก็ต้องพยายาม เอา คือรู้ว่าเขาจะกลับทำไมเอาขึ้น เพราะว่าเขามีคำให้การในชั้นตำรวจหนาแน่น แล้ว การถามเนี่ย เขาต้องถามค้านแล้วก็มาถาม โจทก์ต้องถามติ่งเพื่อที่จะให้เห็นว่า ทำไมยายเก็บฟืนวันนี้ถึงจือบ่ได้ถึงกลับคำ และเห็นไหมคะ มันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันอยากรู้ ไม่ได้อยากรู้ว่าข้างในเขาพูดอะไรกัน แค่รู้ว่าใคร ดิฉันก็พอจะเดาทางออกว่าเขาควรจะพูดเรื่องอะไร แต่ไอ้ไหลเนี่ยต้องการรายละเอียด เพราะไอ้ไหลไม่สามารถ develop งานของตัวเองได้ ต้องการให้เขา เคี้ยว บทอะไรให้ก่อน แล้วก็ป้อนเข้าปาก แล้วต้องการให้พี่สาวให้ข้อมูลทั้งหมด แล้วก็มาเชียร์ด้วย เพราะฉะนั้นพอพี่สาวไม่ไปเชียร์ ก็เกิดอาการน้อยใจ ดิฉันยังโดนอีก้อยขอบ่อยๆ ว่าณแต่น้อยใจว่าป้าบูหลันไม่เห็นมาช่องเขาบ้างเลย ดิฉันก็ต้องไปซะหน่อยหนึ่ง เออ ไปทักทายเลยหนึ่ง แต่ดิฉันไม่ชอบเรื่อง คือถ้าอยากไปอยากเม้นก็เม้นค่ะ ถ้ามาขอมาอะไรให้ไปเม้นแล้วดิฉันไม่ค่อยชอบ ดิฉันว่ามัน คนเราจะทำอะไรมันต้องทำด้วยใจที่เราอยากทำจริงๆ อย่าง ไลฟ์ของคุณประกรณ์ของทนายสมเกียรติ ดิฉันก็ไปฟังทั้งนั้นแต่มักจะเป็นการไปฟังย้อนหลังนะคะ ถึงบางทีไปฟังตอนนั้นอยู่ก็จะไม่ค่อยได้เข้าไปทักทายอะไรใคร ก็นั่งดูยกเว้นว่าเออมีประเด็นบางอันที่ เฮ้ยมันใช่เราอยากพูด อันนี้ต้องขอโทษจริงๆดิฉันอาจจะเป็นอะไรที่ดูเหมือนเป็นโซลิแตร์ซะหน่อยนึง ค่อนข้างที่จะ เดินเดี่ยวนิดๆนะคะ แต่ก็ไปฟังของเพื่อนให้เกียรติทุกคน ไปกดไลค์ให้แล้วก็นั่งฟัง แต่ถ้ามีอันไหนสนใจจริงๆก็ถึงจะเม้น อันเนี้ยเป็นตัวตนของดิฉันเอง ก้อยเนี่ยจะมาขอบ่อยนะคะ ให้ไปช่วยขีดเส้นใต้ให้ ไอ้ไหลก็ใช้คำนี้บ่อย คือใช้จากปากดิฉัน ว่าเนี่ยไม่มาขีดเส้นใต้ให้ ตอนที่สาวิตรีไป ให้กำลังใจจันสี ไอ้ไหลโกรธมากเลยนะ น้อยใจ ว่าที่กับน้องชายนี่ไม่เคยมาให้กำลังใจ ไม่เคยมาให้ความสำคัญ แต่ไปให้ความสำคัญกับจันสีที่คิดจะล้มช่องน้องชาย นี่แหละค่ะ คือจุดที่ทำไมไอ้ไหลถึงได้น้อยอกน้อยใจ แล้วก็ต้องเอาเป็นเอาตาย เพราะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนั่นเองนะคะ ในหลายๆเรื่อง อันนี้เป็น ก่อนคำพิพากษา และพอหลังคำพิพากษามันเปลี่ยนไป เห็นไหมคะ พยานคนอื่นไม่ดี พยานปากเอกไม่นั่นไม่นี่ มัดไม่แน่นไม่ได้ขึ้นศาล ทำไมไม่พูดสารพัดที่จะเป็น ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะความ ริษยาและความขี้น้อยอกน้อยใจ ว่าฉันเป็นลูกชายคนเดียว ฉันควรจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันควรจะต้องรู้มากกว่าคนอื่นสิ